你是哪国人？
你猜。
我猜你一定是日本人。
不是，我是泰国人。
真的，你真的好像日本人。
大家好 สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพร้อมกับการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ เบาสมองกันนิดนึงค่ะ วันนี้มีบทสนทนานะคะ จากการ์ตูนที่เอามาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบทสนทนาในวันนี้นะคะ จะเป็นประมาณไหนนะคะ
你是哪国人？
มาเริ่มกันที่ประโยคแรกนะคะ ก็พูดขึ้นมาเลยว่า你是哪国人你是哪国人ประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลว่า คุณเป็นคนที่ไหนนั่นเองนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนประเทศอะไรนะคะ你ก็คือคุณ是เป็นนะคะ哪เนี่ยคือที่ไหนนั่นเองนะคะ国人哪国人ก็คือคนประเทศอะไรนะคะ
你猜。
ต่อมาค่ะ สองคำง่ายๆเลยนะคะ你猜你猜คำว่า猜นะคะ แปลว่าเดานั่นเองนะคะ เดาดูสิเธอลองเดาดูสิ หรืออาจจะบอกว่า你猜猜เธอลองเดาดูสิ แบบนี้ก็ได้นะ แต่ในบทสนทนาเนี่ยก็จะใช้ใช้แค่ตัวเดียวนะคะ
我猜你一定是日本人。
ประโยคต่อมานะคะ ก็บอกว่า我猜你一定是日本人我猜你一定是日本人ตรงนี้นะคะ ก็จะแปลว่า ฉันเดาว่าเธอเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นแน่ๆเลยนะคะ ซึ่งลองมาดูกันที่คำศัพท์นะคะ คำว่า我猜ก็คือฉันเนี่ยเดาว่านะคะ你คุณ一定เนี่ยแปลว่าแน่นอนนะคะ是ก็คือเป็นนะคะ日本人日本เนี่ยก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะ เติมเหรินเข้าไป日本人ก็คือคนญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ我猜你一定是日本人ก็จะแปลว่าฉันเดาว่าเธอเนี่ยต้องเป็นคนญี่ปุ่นแน่ๆเลย ประมาณนี้ค่ะ
不是，我是泰国人。
เดาไปเรียบร้อยแล้วสรุปบ่ใช่เด้อ ไม่ใช่นะคะ เขาบอกว่า不是我是泰国人不是我是泰国人 ตรงนี้นะคะ不是ก็คือไม่ใช่นะคะ我ฉัน是ก็คือเป็น泰国人泰国นะคะก็คือประเทศไทยนะคะ เติมเหรินเข้าไป泰国人ก็คือคนไทยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ不是我是泰国人ตรงนี้ก็จะได้ว่าไม่ใช่ ฉันเนี่ยเป็นคนไทยนะ
真的，你真的好像日本人。
โอเคค่ะ หลังจากที่รู้ว่าไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะคะ เขาก็เลยบอกว่า真的真的ตรงนี้นะคะ ก็แปลว่าจริงดิ คำว่า真นะคะ ก็แปลว่าจริงนะคะ真的ก็คือจริงดิ你真的好像日本人ตรงนี้นะคะ ก็คือเธอเนี่ยเหมือนคนญี่ปุ่นจริงๆเลยนะ你นะคะ ก็คือคุณ真的ก็คือไม่แปลว่าจริงดิละ ก็จะแปลว่าจริงๆนะคะ好像好像เนี่ยแปลว่าเหมือนนะคะ日本人日本人ก็คือคนญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย你真的好像日本人ก็คือเธอเนี่ยเหมือนคนญี่ปุ่นจริงๆเลยนะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบทสนทนาในวันนี้นะคะ เอาเป็นว่าแบบง่ายๆนะคะ พักผ่อนสมองกันบ้างนะคะ มาทบทวนคำศัพท์กันนะคะ ว่าคำศัพท์มีอะไรบ้างนะคะ คำแรกค่ะหนา หนา แปลว่าที่ไหนนะคะ ใช่ ใช่ แปลว่าเดานะคะ อีติ่ง อีติ่ง แน่นอนนะคะ หรือว่าอย่างแน่นอน 日本日本ประเทศญี่ปุ่นค่ะ 人人คน 泰国人泰国人คนไทย 真的真的จริงดิ好像好像เหมือน โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ใจเจียน
你是哪国人？
你猜？
我猜你一定是日本人。
不是，我是泰国人。
真的，你真的好像日本人。